ท่อของเรานะครับ3ท่อนะครับผมลูกค้าจะเอาไปใส่ ตีนเสานะครับผม เวลาตั้งเสาขึ้นปุ๊บแล้วก็สิสวมท่อลงไปเลยนะครับผมตอนนี้ก็มาฮอดหน้าวัดแล้วครับผม โอ้โบสถ์ใหญ่ โอ้สวยขนาดเลย
สองคนหนึ่งได้พากระเทศกันได้
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong อีกเช่นเคยครับผม มื้อนี้ครับกสิพาท่านครับไปส่ง เสากับท่อครับตอนนี้มีเถ้าแก่ใหญ่ไปด้วยนะครับผม <coughs> เสาตัวนี้ครับเป็นเสาตอครับผมตอไม้ครับหน้า 6x6 ครับบากไม้ไว้ ที่20เซนนะ เอาไปเสริมตัวเก่าครับตัวเก่าจะเป็นลักษณะเสาเถียงนานะ กับบ่เชิงว่าเถียงนาครับเพราะว่ามันเป็นกุฏิประมาณกุฏินะกุฏิวัดเพราะว่าเอาไปส่งในวัดนะครับผมตอนนี้ครับผมกับท่อของเรานะครับ3ท่อนะครับผมลูกค้าจะเอาไปใส่ ตีนเสานะครับผม เวลาตั้งเสาขึ้นปุ๊บแล้วก็สิสวมท่อลงไปเลยนะครับผม แต่ก็เอาไปก่อนแล้วครับ6ต้นนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งครับหน้างานครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะเดินทางกันไปแล้วครับผมติดตามเบิ่งเลยครับเด้อ ตอนนี้ก็มาฮอดหน้าวัดแล้วครับผม โอ้โบสถ์ใหญ่ วัด ศรี เจริญพัฒนาวัดดงมะค่านะครับผมตอนนี้ก็สิเข้าไปในวัดเดี๋ยวไปเบิ่งครับมองหน้างานนะครับผม จะเป็นจังไดนะวัดนี้ก็เป็นวัดที่ร่มรื่นครับผมต้นไม้ใหญ่หลายนะ เพิ่นอนุรักษ์ไว้ครับต้นไม้ นี่ครับต้นไม้ที่อันเพิ่นเลื่อยครับเป็นไม้พวกไม้สักไม้อย่างที่เพิ่นไปซื้อมาเนาะ เพิ่นจะเก็บไม้ตัวนี้แหละครับผมเดี๋ยวผมไปเบิ่งกันว่า เพิ่นจะเก็บไว้ลักษณะใดเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งครับผม โอ้สวยขนาดเลย
สองคนหนึ่งได้พากระเทศกันได้
อันใด
เนี่ย
พากันเฮ็ดสองคนนะ
เฮ็ดสองคนแหละไม่ใช่ว่าใช่เราไปมาใกล้นี่
เอาเราเฮ็ดหยังซะ
เราก็อยู่พุ่นแหละ
โอ้
อยู่บ้านเสียโนดพุ่นแหละ
โอ้เราคุมงานอยู่พุ่นติ
จะไม่ได้คุ้มแล้วปล่อยลูกน้องถิ่มคือกันนั่นก็ได้ลูกน้องเราไม่เห็นจักเดียว
เสา 6ต้น <laughs> เราไปรับงานอยู่พญาไซ
มือเดี๋ยวเพิ่นอยู่มือ เป็นกลางมือ
ตัวนี้ก็ท่อครับท่อตีนเสาที่วางครับเพิ่นก็ใส่ตรงนี้นะบากก็เป็นบากค้างครับเม็ดหนึ่งครับจากตีนเสาขึ้นมา โอ้พากันขุดเลิกเติบเลยเนาะ
นี่เลย ปั้นหูที่กันนั่น เอาขึ้นมาทำไม
บากค้างคู่
แน่นอนหรอกเราวะ ผมไม่ได้ไปอยู่ตลอดนะเผื่อผมเอาออกอีก
โอ้ไม่น่าได้นี่ฮั่น5พุ่นบ่
20นาเก็ต
57บ่โอ้บาก20เซนปะโถไม่บ่อึดเนาะ
ไม่เลยขวานนึงได้สองตัวแหละ
เก็บแบบกอกกินไหมนี่
ขวานหนึ่งได้2ตัว
เป็นกินไหม
ยังเหลือตัวหน้าน้อยยังไม่ได้ใส่ แต่ว่าคุดตัวหน้าคือสิคุดเลิกอยู่ดอกเนาะ
30
คุดรับใส่บากติ
ปีละ 30มันก็พุดแล้วก็เอาทอลงสวมเลย
ส้มนั่นก็ถากเอา ตัวนั้นที่ได้ถากเอา
พากันเฮ็ดอยู่2คนติโอ้
สองคนจนเลี้ยวหลังว่าเมือกนี่ก็มาเมื่อวานนี่โทษน้ำต้องยังมานี่ฮะ
คัก <laughs> งึดแต่เอาท่อขึ้นได้แล้วขึ้นปลายเสานี่
โทรหมู่บ้านนี่โทรบ่อยจังไหนก็มาแล้วบ่นี่บ่มีคนมุงหลังคาให้ได้ป่ะ ตายได้ก็ไอ้ดอกสองคนนี่มุงมา <laughs> ผมมาขึ้นมันบ่ถนัดปานไหนมันจะคัดขาอยู่นะก็เลย
โอ้ยขายังบ่ดีปานใด
ขามันยังอันนั้นอยู่
หลังเฮ็ดแล้วหลังใหญ่เนาะห้องจักเมตรก็4เมตรเด้เนาะ
6 คูณ 4 6 คูณ 5
6คูณ 4 โอ้6คูณ5 ป๊าดโธ่
6 คูณ 5
กูทางเก็บใหม่บัดนี้
มันสิพ่อบ่เราว่ะ
สิบ่ว่า
โอ้ยไม่หลายก็เลย อยู่ข้างหน้า
บ่ พออีกหลังนึงอยู่นี่ <laughs> บ่ยากบ่ยาก
ยัดขึ้นน้ำคือน้ำคือมันนั่นเลยยัดขึ้นไปเลย
ป๊าดโธ่ มันสิบ่หักอึมลงหั่นบ่
หวยผู้นี้จองกันไว้อยู่ผู้นี้ เขาบอกมันก็ทักเขาไปก็ไอ้ดอก
เออ บ่ทักก็ตีเอาไม้ใส่แล้วก็ตีค้ำขึ้นอีกกลางอีก
เดี๋ยวตัวล่างเต็มตัวเทิงมันก็สิทักไปใช้
หากันอยู่หั่นล่ะติ <laughs> เอาซั่น เมื่อก่อนบาดนี่ซะ ก็ มื้อนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็เอาเสาของลูกค้าครับมาส่งก็เป็นเสาของวัดเนาะวัดดงมะค่านะ เพิ่นเก็บไม้นะเก็บไม้พวกนี้แหละนะไม้ กองไม้พวกนี้แหละมันหลายนะเพราะว่าเพิ่น ซื้อมาแน่ลูกศิษย์ลูกหาบริจาคมาแน่นะครับผมก็ เก็บหมอกเก็บไว้นะเดี๋ยวพวกจะกินนะเฮ็ดกุฏิเฮ็ดหยังมันจังสบายนะครับผมก็มื้อนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับผมก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ